สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็ วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ผมกำลังจะ จัดคิววิ่งภาคเหนือ ก็จะมีเส้นทางตามที่ลูกค้าจองมาก็จะปริ้นออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะปริ้นออกมาแบบนี้ แล้วก็จะไล่โทรเพราะว่ามันมีลูกค้าบางเจ้าเพิ่มบางเจ้าลดบางเจ้าเลื่อน บางเจ้าไม่พร้อมรับนะครับ มันก็จะ เดินก็จะใช้แผนที่ ในการกำหนดเส้นทางในการเดินรถนะครับ กับยอดจอง ต้องสัมพันธ์กับเส้นทางที่ผมจะวิ่งไปนะครับ อันนี้ปลายทางอยู่ที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงราย ก็จะเริ่มต้นที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำ แล้วก็จะไล่ตามเส้นทางแล้วก็ตาม ออเดอร์ที่ลูกค้าจองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อกำหนดของผมมันก็มีหลายอย่างอยู่นะครับอย่างเช่นใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์มีชีวิตนะครับใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์ปีก มันสามารถอยู่ได้3วัน ก็คือภายใน3วันเนี่ยผมต้องวิ่งให้จบถึงลูกค้าเจ้าสุดท้ายพอดีนะครับ แล้วก็ เส้นทาง ที่จะวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ย เส้นทางที่จะวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ เส้นทางที่จะวิ่งไปเนี่ยผมจะใส่ได้ไม่เกิน10หมายเลขนะครับเนื่องจากในใบอนุญาตเคลื่อนย้ายจะให้ใส่ได้ไม่เกิน10เส้นทาง เราก็จะมีข้อกำหนดขึ้นมาอีกก็คือไม่เกิน10เส้นทาง ไม่เกิน12จุด ใน1คันรถ1เที่ยวนะครับ แล้วก็ ไม่เกิน3วัน ซึ่งข้อกำหนดก็ถ้าเวลาไปทำงานจริงๆแล้วก็จะถือว่ามากเลยนะครับถือข้อกำหนดถือว่ามากเลยสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ไม่เข้าใจโทรจองมาแล้ว มาสั่งยกเลิก หรือว่าเราส่งช้าเราจัดส่งช้าไปสั่งเจ้าใหม่ นะครับ ก็ผมจะ บอกไว้อย่างนี้เลยนะครับก็คือถ้าเห็นใครเห็นคลิปนี้เนาะ ในกรณีที่ลูกค้าสั่งคนนี้แล้วไปสั่งคนนู้นแล้วไปสั่งคนนี้ที่เป็นเซลล์ใน Facebook นะครับ ก็มีหลายๆคนในนั้นก็จะเป็นเซลล์ของเราด้วยนะครับก็คือ บางทีลูกค้ายกเลิกจากนายกไปสั่งนายขอยกเลิกจากนายขอไปสั่งนายคออย่างเงี้ยครับแต่ยอดที่คุณสั่งมันก็จะส่งเข้ามาหาเราอยู่ดีนะครับมันก็จะส่งเข้ามาหาเราอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็น ทีมขนส่งที่รับวิ่งนะครับ ในนั้นนะครับ ก็ ฝากเรียนลูกค้าด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับถ้าท่านใดที่จองไว้แล้วนะครับถ้าจองจากทีมขายของผม หรือจองจากผมโดยตรงนะครับให้รับรองให้มั่นใจได้เลยว่าได้เป็ดสาวแท้แน่นอนนะครับเราไม่ได้ใช้เป็ดผสมฝูงเราไม่ได้ใช้เป็ดหางฝูง เราไม่ได้ใช้เป็ดแก่ปนนะครับเนื่องจากเป็ดที่ขึ้นไปบนรถเนี่ยเป็นเป็ดอายุเดียว เลี้ยงแล้ว มันจะมีข้อดียังไงในการเลี้ยงเป็ดอายุเดียวก็คือ1มันไข่ดกนะครับ2มันรู้เวลาที่แน่นอนในการปลดระวางนะครับ2 3รู้แม้กระทั่งเวลาจะผัดขน ของเป็ดชุดนั้นนะครับ ซึ่งเราลงคอกไหนเราก็จะแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบเลยว่าอันนี้นะพอเลี้ยงไปถึงประมาณเดือนนี้เดือนนี้มันจะผัดขนนะไม่ต้องตกใจไข่มันจะลดอะไรเงี้ยเราก็จะบอกล่วงหน้าไว้ลูกค้าก็จะได้เตรียมใจล่วงหน้าไว้ก็จะเตรียมการรับมือกับการผัดขนของมันนะครับ ซึ่ง เรา มั่นใจได้เลยว่าเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่แนะนำลูกค้าให้ละเอียดที่สุดตั้งแต่ยังเลี้ยงยังไม่เป็นจนถึงเลี้ยงเป็นนะครับ เพราะเจ้าอื่นเห็นเขาไปส่งกันเขาก็จะส่งส่งแล้วก็วิ่งไปส่งส่งแล้วก็วิ่งต่อส่งแล้วก็วิ่งต่อเขาจะไม่อธิบายละเอียดเหมือนของเรานะครับแต่ของเรานี่คือส่งไปปุ๊บเราจะหยุดอธิบายกับลูกค้าอยู่ตรงนั้นประมาณ 25-30 นาทีต่อ1จุดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมวิ่งนะครับ ก็จะเห็นผม ถ้าใครที่ติดตามผมใน Facebook นะครับก็จะเห็นผมเช็คอินตามจุดต่างๆที่ผมวิ่งไปส่งลูกค้า ในหนึ่งเที่ยวมันก็จะมีจุดเช็คอินต่างๆอย่างเช่นผมขึ้นเหนืออย่างเงี้ยผมก็จะเห็นจุดเช็คอินต่างๆผมจะเช็คอินไว้ เอาไว้หนึ่งเอาไว้เป็นจุดอ้างอิงด้วยนะครับในกรณีของลูกค้าบางคน เลี้ยงแล้วไม่ไข่แต่คนอื่นไข่แล้วในหนึ่งคันรถอย่างเงี้ยที่เราวิ่งไปส่งเขา อย่างเช่นอำเภอขุนตาลเนี่ย200ตัวอย่างเงี้ย อำเภอบางระกำพิษณุโลก100ตัวอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงไปในระยะเวลาเท่ากันเวลาผ่านไป2สัปดาห์หรือ3สัปดาห์เท่ากันพิษณุโลกไข่แล้วขุนตาลยังไม่ไข่ เราก็จะมาดูว่ามันเป็นเพราะอะไร เราก็จะมาไล่สาเหตุแล้วก็ช่วยกับ เจ้าของเป็ดแก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่ง แต่มันก็จะไล่ง่ายนะครับมันก็จะแก้ไขง่ายถ้าทำตามคำของเราแนะนำนะครับ หนึ่งเรื่องอาหารการตวงอาหารนะครับเนื่องจากเป็ดเนี่ยมันกินเท่าๆกันทุกวันมันกินเท่ากันอยู่แล้วมันไม่มีกินวันกินอิ่ม น้อยอิ่มมากนะครับมันกินเท่าๆเดิมทุกวันมันกินเท่าเดิมหนึ่งเราก็เลยควบคุมเรื่องปริมาณอาหารได้ สองสภาพแวดล้อมที่มันจะทำให้มันเกี่ยวข้องกับเป็ดจริงๆเนาะมันก็จะมีสภาพแวดล้อม อย่างเช่นบางคน ทำคอกไม่เรียบร้อยนะฮะมันเป็นคอกที่มันไม่มีผนังทึบอยู่ด้านล่าง ตัวเป็ดเนี่ยมันก็จะมองเห็นความเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกเห็นหมาเคลื่อนไหวเห็นหมาวิ่งรอบอยู่รอบคอกเห็นคนเดินเห็นอะไรก็ตามที่มันมีขยับได้อย่างเงี้ยครับ หรือแม้แต่ผ้าม่านผ้าใบที่ผูกไม่แน่นมันโบกสะบัดเวลาลมพัดมีลมพัดมีโบกมีเสียงโบกสะบัดมันก็จะตกใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่รับเป็ดไปแล้วนะครับรับเป็ดจากเราไปแล้วนะครับ เพื่อ สะดวกและรวดเร็วในการติดต่อนะครับเข้ามากดติดตามไว้ในช่อง YouTube นาราชาฟาร์มหรือเข้าไปในกลุ่ม Facebook ที่เป็น เป็ดไข่นาราชา ฟาร์ม เข้าไปกดติดตามไว้เลยหรือไปกดติดตามบัญชีส่วนตัวผมไว้ก็ได้เป็ดไข่ไก่ซิ่ง เป็ดไข่สายจวด เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในช่อง YouTube นี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ เข้าไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่รับเป็ดจากผมไปหรือถ้ายังไม่รับเป็ดจากผมไปแล้วสนใจก็เข้ามากดติดตามได้นะครับเข้ามากดติดตามได้ในช่อง YouTube ก็มีทุกช่องทางติดต่อนะ TikTok ก็ชื่อเดียวเลยก็คือพิมพ์ชื่อนาราชาฟาร์มเลยขึ้นทุกแพลตฟอร์มนะครับมีทุกแพลตฟอร์ม นานอหนูสระอา รอเรือสระอาชอช้างสระอาแล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าฟาร์มนะครับ ก็คือขึ้นทุกแพลตฟอร์ม TikTok Facebook Line แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ Google AdSense ก็ขึ้นเหมือนกันพิมพ์ใน Google ก็ขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมอธิบายเรื่องการจัดวางเส้นทางของผมแล้วก็การ เคลื่อนย้าย เป็ดสาวที่จะเข้าไปส่งลูกค้าแล้วก็ เหตุผลที่ทำไมถึงต้องรอนานอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนี่แหละครับในหนึ่งคันรถผมจะวิ่งประมาณ 1,000 ตัวนะครับ ถ้าไม่ได้ 1,000 ตัวผมก็ยังไม่ได้ออกรถนะครับก็จะวิ่งสายอื่นต่อวิ่งสายอื่นก่อนนะครับถ้าสายไหนที่รวมยอดแล้วได้ประมาณ 1,000 ตัวก็จะกำหนดวันเดินทางได้อย่างเช่นเนี้ยสายเหนือก็กำหนดวันเดินทางได้ที่วันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะครับก็จะเดินทางขึ้นภาคเหนือปลายทางที่จังหวัดเชียงรายอำเภอขุนตาลนะครับ ครับฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ